ทวดีเมื่อกี้นี่ก็ไปกราบหลวงปู่ได้ไปน,นวดขานวดแขนถวายท่านให้ท่านเกิดอารมณ์ดีก็ให้ท่านคุยอันนู้นคุยอันนี้ลูกหลานไปหาท่านก็สบายใจท่านก็เดินระบายอารมณ์อะไรต่ออะไรต่างๆทำให้เกิดความสบายแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ไปบ่อย สามวันสี่วันห้าวันเจ็ดวันจะได้ไปสักทีหนึ่งไปกราบคารวะท่านแล้วก็ไปน,นวดขาถวายท่าน <c oughs> ตอนนี้พวกเราก็ได้สถานที่เหมาะสมสถานที่เหมาะสมก็ได้แก่ตึกหลังนี้หรือศาลาหลังเนี้ยดีมาก พิจารณาดูแล้วว่าดีที่สุดคือมาเปรียบถึงยุคสมัยกนนันโนทนที่อยู่กับหลวงปู่มั่นพุทธเทละหรืออยู่กับหลวงปู่ฟั่นหนืออื่นๆสมัยนน้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักหลวงปู่มัน่นกับสำนักหลวงปู่ฟั่นเนี่ยซึ่งเป็นสถานที่อยู่แลว้ว บำเพ็ญกันเป็นกลุ่มเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีมาคิดถึงสมัยเขาไปสู่สำนักหลวงปู่มันใหม่ๆมีกอภยัยดังที่เราสู่ฟังไม่ไผ่ฉะนั้นเรียกว่าไม่ไผ่ไล่มันขึ้นไปแล้วมันจะนอนลาบลงมาแล้วก็มีไม้ท้าไว้เข้าไปอยู่ข้างล่างแล้วก็แดดไม่มีเลย ทรายขาวข้าวข,าวขาวพันเนนรวมกลุ่มกันอยู่สิบองค์ยี่สิบองค์อยู่ได้สบายๆเพราะที่เขากว้างท้งน้ำทรายขาวสะอาดถึงแม้แเราจะพระอาบน้ำเนี่ยปูราบกระดินนั่งสมาธิแล้วลุกขึ้นสบัดสะบัด,บดกระลุดหมดไม่เลอะไม่เปอน <c oughs> นี่หมายถึงหน้าแรงไม่ได้หมายถึงหน้าฝน สิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรหมู่คณะอยู่ด้วยกันยี่สิบสามสิบองค์เนี่ยองค์นั้นเดินจะกลมองค์นี้นั่งสมาธิทำกันอยู่อย่างนั้น,นทุกองค์รู้สึกว่าอำนาจจิตหรืออำนาจสมาธิที่ทำได้ของแต่ละองค์มันเป็นการจุนกันเลิกกอมกันเดี๋ยวถ้าจะมองอีกอย่างหนึ่ง จะเท่ากันว่าชวนให้เราขยันอยากทำอยากนั่งอยากเดินพอจะพักจะผ่อนก็เสียดายเห็นหมู่คณะยังเดินอยู่นั่งอยู่มันก็อยากจะเดินอยากจะนั่งใ <c oughs> นงเมื่อทําอยู่อย่างนี้จิตเป็นสมาธิได้ง่ายคือจิตที่เป็นสมาธิได้ง่ายก็มาจากหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็อำนาจของสมาธิอำนาจจิตของแต่ละทา่านแต่ละองค์มันกล่มกันแล้วมันคุ้มกันทำให้สมาธิเป็นไปได้ง่ายอันนี้เป็นหลักเพราะนั้นในเมื่อจะมองถึงยุคนั้นกับสมัยนี้ของเรานี่เหนือกว่าคือสถานที่สบายกว่าถ้าจะปร,ประกอบก็ใต้ต้นไม้ ฟานสบายยังสู้ตึกหลังนี้ไม่ได้คืออยู่ใต้ต้นไม้หน้าฝนฝนมาไม่สะดวกแต่อยู่ที่นี่สะดวกมากฝนตกเราก็ไม่อุทธรรลอนใจเราอยู่สบายอันเนี้แล้วก็จวกกันฤดูนี้เป็นฤดูการรำสายพระพิสุสามเณรกลรวมกลุ่ม ม่้าไม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมก็รวมกลุ่มกันเช่นกันในเมื่อพวกเราลงไปอยู่รวมกันมากๆการเดินยังกรมการนั่งสมาธินี่ก็น่าจะทำได้ดีเพราะองค์นั้นก็เดินองค์นี้ก็นัง่งคนนั้นก็นัง่งคนนี้ก็เดินทำไปทำมาในเมื่ออำนาจของจิตมีสมาธิมีของแต่และท่านมันก็ไปกล่อมกันเอง ผู้ที่จิตใจฟุ้งซ่านก็เลยสามารถตะล่อมจิตของตัวเองให้อยู่ในวงแคบได้เป็นอย่างดีผู้สามารถตะล่อมจิตของตัวเองอยู่ในวงแคบดีแล้วยิ่งสามารถทําให้ได้ดีขึ้นสมาธิอย่างลึกลงเป็นลําดับสามารถทําอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้ดีขึ้นอันนี้เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ขอให้เอาจริงๆ บรรดาแม่ทั้งหลายผู้นำพาลูกๆหรือน้องๆทั้งหลายปฏิบัติเขาขอเอากันให้จริงให้จังตอนนี้ก็ได้เอาเตียงลงไปวางไว้แล้วหลายตัวในเมื่อเดินจะกลมแล้วทำสมาธิแล้วเหนื่อยอยากจะเอ็นกายบ้างก็ย่อมเอ็นได้หรือท่านผู้ที่มุ่งอยากจะอยู่ที่นี้ตลอดคืน ไม่สะดวกในการลงมาจากทางไกลที่จะมาทำวัดตอนตีสี่เราจะอยู่ข้างล่างก็มีเตียงวางให้แล้วสะดวกอันนี้ดีเหลือเกินน่าเอาเพราะเราขอให้แม่ทั้งหลายพยายามพาลูกประพฤติปฏิบัติกันจริงๆเอากันให้จริงเอากันให้จังให้ได้รับผลแต่ต้องพยายามอธิบายหลักแนวคิด ให้อยู่ในกรอบแห่งธรรมะคิดได้เป็นธรรมะคือเราคิดในสิ่งที่จะเกิดความเศร้าสลดให้จิตมองเห็นสภาพความเป็นจริงของโลกให้ยอมรับต่อสภาพความเป็นจริงไม่ใช่ว่าคุยกันในจิตฟุ้งซ่านฟุ้งเฟ้อไปตามโลกวิสัยให้มองสภาพความเป็นจริงทุกอย่างเข้าสู่ความไม่เที่ยงโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่าง เราไม่จําเป็นจะต้องเปาตารามากลางอ่านหนังสือมาอาม่านต้องว่าไปตามตาําราไอ้ตาราเนี่ยของจริงๆคือธรรมะคือของจริงไอ้ของจริงๆเนี่ยเราได้ประสบกันอยู่แทบทุกวันคนตายเราก็เห็นคนมีทุกข์ก็เห็นในระหว่างพวเมียตายจากกันก็ดีพ่อแม่ตายจากลูกลูกตายจากพ่อแม่คนรวยกลับมาจนคนจนไปรวย หลายๆอย่างที่เราได้ประสบมาทั้งหมดสุดแท้แต่แม่จะมีความฉลาดน้อมนำมาสอนลูกหรือน้องของตัวเองให้เข้าใจสภาพความเป็นจริงของโลกว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็อยากมาเกิดกันหรือเราอยากมาเกิดกันเพื่ออะไรอะไรมันดีนักในโลกนี้โลกนี้ที่เราเกิดมาแล้ว เรามีความสุขบ้างหรือนอกจากจะไปยึดความทุกข์มาเป็นสุขมองจริงๆแล้วมันทุกข์ทุกข์ตั้งจะเกิดมาหลุดออกจากก้นแม่มาก็เอาแล้วทุกข์แล้วหลุดปุ๊กออกมาก็ร้องแบ้ทันทีเลยอารมณ์แรกก็คือร้องแบ้ทันทีเขามีสุขแล้วเขามีทุกข์ถ้าเขามีสุขเขาคงไม่ร้องเขาก็ร้องแบ้ของเขาขึ้นมา ต่อไปก็เหมือนกันพูดก็ไม่ได้หิวก็ไม่รู้จะเอาอย่างไงก็ล้องลูกเดียวหิวอ,อมันทุกข์ตั้งแต่นูน้นมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาเป็นลำดับไม่ใช่ทุกข์เพราะเราพ่อแม่ก็ทุกข์ด้วยก็ทุกข์เพราะเราเกิดมานั่นเองท่านจะต้องปนิบัติเอาใจใส่ประคับประงมจนกว่าเราจะรอดมาเป็นคนได้โอ้โหท่านก็เหนื่อยไม่รู้จะเหนื่อยอยังไงท่านก็ทุก ยิงเราเจ็บใครได้ป่วยเข้าไปโอ้โหท่านก็กลัวลูกจะตายกวนกวายดินน้นรนทุ่มเทชีวิตจิตใจแม้แต่เงินทองที่สะสมได้มาก็าย่อมเสียสละเพื่อลูกเมื่อลูกหายกันมาแล้วก็ดีใจดิ้นรนหาเงินต่อเราเองก็มีทุกข์ตั้งแต่เกิดมาอย่างนั้นพ่อแม่เราก็มีทุกข์ตั้งแต่เราเกิดมาต่อมาพอเราโตมาหน่อยก็มีแต่ความเป็นห่วงเป็นใย ห่วงหลายสิ่งหลายด้านหลายทางสารพัดแต่จะห่วงยิ่งเติบโตขึ้นมาก็ยิ่งเป็นห่วงในการไปมาอาจจะตกก็ได้อาจจะตกมาก้านอาจจะวิ่งไปชนน่นชนนี่เสียไอ้ใบยวะทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นห่วงโตขึ้นมาแล้วส่งไปโรงเรียนแล้วก็โตนแตกรวบแต่ลายกลัวก็จะจับไปเรียกข้าวไทยกลัวก็จะจับไปขายกลัวสารพัดกลัว จนกระทั่งโตขึ้นมาอีกหน่อยก็กลัวจะไปติดพึ่งติดฝุงเป็นไปในทางที่ไม่ดีเสพยาเสพติดบ้างตลอดตะเพื่อตะเพินหนีโรงรำโรงเรียนไปหาเที่ยวหาเล่นนะเตยเพราะสถานที่เลงลมมันเยอะสถานที่หลอกลวงใจมันเยอะทางนั้นผู้หญิงก็สารพัดซึ่งลูกผู้หญิงก็เป็นห่วงเป็นใย,ยกลัวเขาจะหลอกจะลอ่อจะหล้อนเขาจะนำพาไปในทางที่ไม่ดีไม่ชอบ ก็ท่านก็เป็นทุกข์กับเราเราก็เป็นทุกข์พระถ้าเรามีความผิดอะไรเกิดขึ้นมาก็กลัวพ่อแม่จะลงโทษต้องเอาใจใส่พ่อแม่ใส่รพัทุกสิ่งทุกอย่างคนเราเกิดมาย่อมมีความผิดได้ไม่อันใดก็อันหนึ่งพ่อแม่ท่านก็ยอมลดลงโทษเราได้ทุกเมื่อก็มีแต่ความผวาที่จะถูกลงโทษอันนี้มันทุกมันมีแต่ทุกข์กับทุกมันทุกจริงๆ จนกระทั่งเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ทุกทุกทางกายทุกทางใจทรมานมาตั้งแต่วันเกิดจนถึงปัจจุบันแล้วความสุขมันอยูต่ตรงไหนนอกจากเราจะไปยึดเอาความทุกขม์มาเป็นความสุขเท่านั้นสิ่งเหล่านี้เรา,เามาสอนกันบรรดาแม่ทั้งหลายก็ามาสอนลูกตลอดทุกสิ่งทุกอย่างละซึ่งเราได้ประสบมาเอามาเล่าสู่กันฟังว่ามันดียังไง แล้วเกิดมาแล้วมาวุ่นมาวายมาทุกข์ก็ตายไปตายแล้วก็มาเกิดใหม่เอาเกิดขึ้นมาแล้วก็มาทุกข์อีกก็ตายไปอีกตายไปแล้วก็เกิดมาใหม่ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะนั้นบัดนี้เป็นโอกาสอันดีแล้วพวกเราจะได้ดับทุกข์กันสักทีเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายคือลายกิเลสตัณหาบรรดากิเลสบรรดาตัณหาไอตัวพวกนี้ความยินดีคุยความยินร้ายเขาด่าก็เกลียด เขาชมก็ดีใจอะไรสุดแล้วแต่เอไอจิตของเราหนี่ผุ่มบานบานดีใจเสียใจโลกกระทำประจําวันคือโลกกระทำมาเนี่ยมันมีแปดอย่างายกุศลสี่ายกุศลสี่มีเลือบมีลาบเสื่อมลาบเป็นลดเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์สรรเสริญนินทาเขาก็มีกันอยู่เนี้วันหนึ่งวันหนึ่งเราก็ได้ประสบแต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าประสบการณ์ประจําวัน บางทีทําให้เราดีใจก็หัวเราะกันบางทีทําให้เสียใจก็ร้องไห้หรือซึมก็สุดแล้วแต่ถ้าเราอยู่ตก,ตกอยู่ใต้อํานาจของโลกกระทำสุดแท้แต่โลกกระทำจะลากไปโลกกระทำมาในรูปที่ดีก็ดีโลกกระทำมาในรูปที่ไม่ดีก็ไม่ดีโลกกระทำมันมีอํานาจเหนือเราเราอยู่ใต้อํานาจของมันมีหวังต้องเกิดล่มไปถ้าเราเหนือโลกกระทำ สามารถรู้เท่าโลกกรรมเห็นว่าโลกกรรมทั้งหลายเหล่านี้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้เราปล่อยวางล้ได้เราถือว่ามันเป็นกฎประจาโลกเขาชมก็ดีเขาติก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างสมดนั้นมันเป็นสมบัติประจำโลกมันหากมีอยู่อย่างนั้นทุกคนย่อบด้รับทั้งชมและติมันเป็นเรื่องธรรมดาเรารู้เท่าสิ่งเหล่านี้ก็ปล่อยวาง สามารถปล่อยวางไนดะ้ด่าเราก็ไม่กระเทือนชมเราก็ไม่กระเทือนได้ของที่พึงปรารถนาเราก็ไม่ดีใจฟุ้งเฟอือประสบสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาน่าเกลียดหน้ากลัวน่าชังเราก็สามารถปล่อยวางไนดะ้ถือเป็นหลักธรรมดาถ้าเราสามารถรู้เท่าโลกกระทำและสิ่งกระทบมัานจะหรือประสบการณ์ประจำวัน ถ้าเราทําได้เช่นนี้นั้นถือว่าเราเหนือโลกการทำแปดเราก็มีความสุขสบายวางเงินกันแล้วกันถ้าเราทําได้อย่างนี้โอกาสที่เราจะพ้นทุกได้ง่ายขึ้นต่อไปแล้วก็ไปมองดูจิตมันไปหลงเรื่องอะไรหลงรักหลงชังรักก็เรียกว่าหลงชังก็เรียกว่าหลงมันหลงรักมันหลงชังนะเราก็ลองลองเข้าไปพิจารณาดูสิมันน่ารักเพราะอะไร มันน่าชังเพราะอะไรไม่ใช่รักผิดตอกเลยไม่ใช่ชังผิดตอกเลยไม่ใช่กิเลสพารักพาชังหรอกเลยเราเข้าไปคุยกับใจของเราบ้างสิเอามันอย่างเงี้ยว่ากันอย่างเงี้ยเอามันอย่างเงี้ยเรื่อยๆไปทําอย่างเงี้ยตลอดวันถ้าไม่มีเหตุการณ์กระต่อมจิตที่อยู่ในวงแคบเอาพุโทโธเป็นคู่ของใจพุโทโธพุธโทโธเป็นคู่ของใจลมหายใจก็ออกเป็นนิมิตจุดที่ตัางปลายจมูก หรือสัมผัสี่ก้าเหยียบลงที่พื้นของเท้าจะเดินจะก,กลมเอามันอย่างเงี้ยลองดูสิหยียบสี่ชั่วโมงดําเนินก็อย่างเงี้ยเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปกล้ารับรองเนื้อพันษาเดียวเราจะได้คุณทำคุณทํำที่ได้คืออะไรควา,ามชนะใจของเราเราย่อมจะสามารถชนะใจเราได้โดยไม่ปล่อยให้ใจเป็นไปโดยธรรมชาติธรรมดาจับมากันกองจับมาชำํำระ ได้อย่างสมบูรณ์ทุกจริยาการแสดงออกนั้นต้องผ่านการกันกองด้วยสติปัญญาสัมปชัญญะปัญญาเรียบร้อยกิริยานั่นคืออะไรการแสดงออกทางกายหรือวาจาน,นี่นแหละทุกจริยาการกันกองไม่ได้แสดงออกโดยธรรมะาติธรรมดาอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่เราได้มาจากสมาธิของเรานั่นเองอันนี้เราได้แน่ๆถ้าเราได้แค่นี้ใครเห็นใครก็ชอบ ใครเห็นใครกันนิยมมองแล้วเรียบร้อยเหมาะสมกับผู้มีธรรมดีกว่าผู้ได้คุณธรรมแบบนิมิตภายนอกสมมุติกันชั้นสูงแต่จริยาการแสดงออกดูไม่ได้แต่เขาก,ก็บอกว่าอันนี้มันเป็นภายนอกมันละไม่ได้ไอเรื่องนิสัยเรื่องวาสนามันละไม่ได้เอาเรื่องนนมาอ่านแต่ถ้าจริงหาใช่ไหม่ใจของเรามันสกปรกเองใจของเราไม่ดีเอง จึงบังคับจินิยาแสดงออกมาไม่ดีแล้วไปโยนในนู่นเรื่องวางเรื่องวัฏเรื่องวัฏสนาเรื่องนิสัยนู่นมันไม่ทุกอันนี้มันไม่ทุกเพราะนั้นก็คอยพวกเราตั้งใจแล้วก็สอนกันใด้ดีแม่ทั้งหลายก็ได้ประสบการณ์มาพอแล้วก็สอนให้ลูกฟังบงังสิไอสิ่งที่ต้องการมันน่าต้องการจริงไหมในเมื่อได้มาแล้วทุกจะเพิ่มยังไงบ้างจะมีอะไรก่อให้เราเป็นทุกข์บ้างลองเล่าสู่กันฟังบงังสิเราอยู่ดีๆนี่ จะตรวดทะไล่ไปหาทุกหรือไปก่อทุกหรือไปก่อพก่อชาติหรือไงกันก็ลองคุยกันดูคุยกับบรรดาก็ลูกๆและน้องๆเหล่านั้นทั้งหลายเหล่านั้นให้เข้าใจตามสภาพความเป็นจริงแล้วต่อจากนั้นไปพวกเราก็จะในมีกําลังใจบําเพ็ญต่อไปเราก็จะชนะใจของเราเองเราก็จะพ้นไปเสียจากทุกได้อันนี้เล่าสู่กันฟังนะเอาวันนี้ก็เอาละแค่นี้คุยแค่นี้แล้วก็ขอให้คณะบรรดาแม่ชี ลงสู่ข้างล่างบำเพ็ญตามเดิมพระภิกษุสามเณรแบ่งสองชั้นข้างล่างข้างบนเออเอาแบ่งกันเถอะแบ่งอันอกให้ปริมาณมันน้อยลงจะได้สงบเอากันให้ดีกันล้วกันเอาข้างล่างก็นิมนต์นะครับดูกันให้ดีเออ